ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสมอง แต่ว่า ด้วยความที่เราจะมาเรียนในบทเรียนของเรื่องของการปรับพฤติกรรมนะคะ หรือว่าถอดรหัสพฤติกรรมมนุษย์เนี่ย เราก็เลยจะเชื่อมโยงสมองกับพฤติกรรมต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาองค์ความรู้นี้ไปพัฒนาได้อย่างเหมาะสม ซึ่งเราจะเริ่มต้นจากทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีสมอง3ส่วน เป็นทฤษฎีที่สำคัญที่เป็นเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ โดยที่นายแพทย์พอลแมคคลีนเนี่ยเป็นนักประสาทวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันเขาให้ความเห็นว่าสมองของมนุษย์เนี่ยจะมีทั้งหมด3ประเภทแล้วก็แบ่งตามวิวัฒนาการนะคะ อันที่1ก็คือสมองส่วนที่เป็นสัญชาตญาณนะคะ ก็คือ brain stem และ cerebellum 2 ก็คือสมองส่วนกลางหรือเรียกว่า limbic system นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือสมองส่วนหน้า ค่ะคราวนี้เราจะเริ่มต้นจากสมองส่วนสัญชาตญาณนะคะ เพื่อเอาตัวรอดหรือเรียกว่า fight flight แล้วก็ freeze นะคะ ซึ่งนายแพทย์พอลเนี่ยเขาได้กล่าวว่า สมองส่วนนี้เริ่มทำงานตั้งแต่ตอนที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่นะคะ เพื่อควบคุมระบบอัตโนมัติในร่างกายต่างๆ เช่น พวกการเต้นของหัวใจ การหายใจ การทรงตัว อุณหภูมิต่างๆ การย่อยอาหาร แล้วก็พฤติกรรมที่ตอบสนองสิ่งนี้จะเป็นการตอบสนองสิ่งเร้าตามสัญชาตญาณได้รับแรงขับจากธรรมชาติเพื่อเอาตัวรอด เช่นเราจะสู้ สมมุติว่าเราเจอเสือมา เราจะทำยังไง เราจะสู้ เราจะหนี หรือว่าเราจะยืนนิ่งๆนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตั้งแต่สัตว์ชั้นต่ำจนไปถึงสัตว์ชั้นสูง เช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี้ยก็ล้วนแต่มีสมองส่วนนี้หรือเป็นส่วนสัญชาตญาณทั้งนั้น สมองส่วนต่อไปก็คือส่วนสมองของทางด้านอารมณ์ ซึ่ง สมองเนี้ยก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะมีส่วนนี้ขยายขึ้นมาเป็นเรื่องของสมองส่วนกลางนะคะหรือว่าเรียกว่า limbic system ซึ่งจะมีส่วนที่เรียกว่า hippocampus เนี่ยคอยเก็บประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์โดยตรงหรือประสบการณ์จากทางอ้อมจากคนอื่นก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการที่เราอาจจะไม่เคยโดนไฟช็อตหรอกจากการที่เอานิ้วไปแหย่เต้าเสียบอะค่ะเต้ารับอะค่ะแต่ว่า เราเห็นคนอื่นเคยเอานิ้วแหย่แล้วก็เกิดไฟช็อตขึ้นมาแล้วก็จะเก็บประสบการณ์ตรงนี้เพื่อที่จะคอยระแวดระวังภัยด้วยการที่มันมีต่อมอะมิกดาลาเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องของการพูดถึงอารมณ์คราวนี้ค่ะในการที่รับรู้เนี่ย ว่าเราชอบไม่ชอบเนี่ยสมองส่วนนี้ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะแล้วมันเกี่ยวข้องกับการปรับพฤติกรรมยังไงลองนึกภาพนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอารมณ์ไม่ดี นะคะสมองส่วนนี้ก็ จะทำงานทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มเกิดอารมณ์ไม่ดีซึ่งตอนที่เกิดอารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกและแน่นอนค่ะจะทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ก็สมองส่วนสุดท้ายนะคะที่จะกล่าวถึงก็คือสมองในส่วนของเหตุผลหรือ neocortex นั่นเองก็คือเป็นเรื่องของการคิดแล้วก็ไตร่ตรอง ในตรงนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องของการวางแผนความสามารถในการวางแผนการแก้ไขปัญหาซับซ้อนความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการพัฒนาด้านภาษาต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เป็นหน้าที่บริหารจัดการซึ่งส่วนนี้เขาเรียกว่า brain executive function หรือเรียกว่า EF ที่เราพอรู้จักกันซึ่งตรงนี้จะคอยควบคุมอารมณ์ แล้วก็การกระทำผ่านตรงนี้ ผ่านการฝึกฝนต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้สมองส่วน EF เนี่ยสามารถพัฒนาได้โดยเฉพาะ สมบูรณ์เต็มที่ในช่วงอายุ 25-26 ปีค่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเอาสมอง3ส่วนนี้สถานการณ์ไหนส่วนไหนควรจะชนะหรือส่วนไหนควรจะถูกฝึกให้แข็งแรงกว่า ลองยกตัวอย่าง3ส่วนที่ได้กล่าวมาเนี้ยเราสามารถเปรียบเทียบได้เหมือน battle in the mind ก็คือเป็นการต่อสู้กันในสนามสมองนะคะซึ่งมันอยู่ที่สถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่เราเจอสมองส่วนกลางเนี้ยก็จะใช้ในเรื่องของอารมณ์ของเรายกตัวอย่างเช่นอาการที่ถ้าเกิดสมองส่วนกลางของเราเอาชนะส่วนอื่นเราก็จะใช้อารมณ์มากกว่าสมองส่วนหน้าที่เป็นเหตุผล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่สมองส่วนหน้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะมุ่งไปสู่ เป้าหมายที่ไกลกว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสมองส่วนหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงกว่า เราก็จะใช้อารมณ์น้อยลงแล้วก็จะใช้เหตุผลมากขึ้นซึ่งจะขจัดความกลัวหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดตามสัญชาตญาณของเราได้นั่นเองดังนั้นเราก็ต้องมาคอยวิเคราะห์กันว่าสมองส่วนไหนควรจะชนะในสถานการณ์ไหนนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนบทนี้กันไป ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจและสนุกกับบทเรียนนี้นะครับ เจอกันบทหน้าครับ